ครับเพื่อนๆช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาข้างในนะครับ แล้วผมก็ได้กราบไหว้สักการะนะครับ หลวงพ่อยอดนะครับหลวงพ่อยอดแห่งวัดหนองปลาหมอนะครับ ประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเป็นคนพื้นเพจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็แต่ก่อนนี้ทำไร่ทำนา แล้วตอนนี้หลวงพ่อยอดก็ได้บวชบรรพชา และหลวงพ่อยอดได้มาศึกษานะครับที่ พระนครศรีอยุธยาแล้วก็กรุงเทพวัชนะสงคราม แต่ พระอาจารย์ที่หลวงพ่อยอดอยู่นะครับ เพื่อนๆต้องรู้จักแน่ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือหลวงพ่อกลั่นครับหลวงพ่อกลั่นหลวงพ่อก็เลยศึกษานะครับกรรมฐานต่างๆนะครับ และที่มาวัดหนองปลาหมออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเหล่านี้ เนื่องจากว่าหลวงพ่อแกเดินมาเดินธุดงค์มานะครับ และมา รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นวัดร้างหรืออะไรสักอย่างนะครับ และหลวงพ่อแกก็เลยมาปักกลดอยู่นี่ แล้วก็สร้างปฏิสังขรณ์บูรณะนะครับของวัดหนองพ่อหมอนะครับ แล้วก็เป็นเกจินะครับ มีวิชา มีอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะนะครับ หลวงพ่อยอดแห่งวัดหนองพ่อหมอนะครับ เป็นที่สักการะของชาวสระบุรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาก็ไม่ยากครับ มา ปัก ใน Google นะครับ ปักหมุดพิมพ์เลยครับ วัดหนองปลาหมออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปเยี่ยมชมนะครับในวิหารของหลวงพ่อที่ลูกศิษย์ลูกหาทำไว้นะครับ แล้วก็จะมีงานประจำปีมากันได้นะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ทำไว้นะครับหลวงพ่อยอดแห่งวัดหนองพ่อหมอนะครับเดี๋ยวไปชมครับว่ามีไม่ว่าจะเป็นตาตั้งเป็น แล้วตอนนี้นะครับ <laughs> เท่าที่ทราบมาเหรียญหลวงพ่อยอดรุ่นแรกนะครับ ราคาไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เรื่องเกะ สำหรับถ้าเซียนพระจะรู้ดี ว่าราคาไปขนาดไหนแล้วนะครับ เพราะเป็นยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปไหว้ หลวงพ่อยอดนะครับกราบหลวงพ่อยอดแล้วด้านล่างนะครับ พอดีเรา เจอคุณลุงนะครับ ขึ้นมาชวนมาข้างบนนะครับคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับ
ชื่อสมศักดิ์ครับ
ลุงสมศักดิ์คุณลุงสมศักดิ์ครับที่เชิญผมขึ้นมาชวนผมมาข้างบนกุฏิเนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้คือกุฏิพระสงฆ์เลย
เป็นของเก่าเลย
ของเก่าเลย
ตั้งแต่หลวงพ่อสร้าง
มีอะไรครับคุณลุงให้ผมมาชมอะไรมาดูอะไรครับ
ก็คือมาดูพระพุทธรูปเก่าแก่ที่สุดของจะว่าในอำเภอหนองแคก็ว่าได้นะ
ครับ
โดยเฉพาะองค์หลังทั้งหมด3รูปนี้
สามรูป
สามองค์เนี้ยตอนนี้ยังไม่คือค้นประวัติศาสตร์แล้วเรายังไม่รู้ว่า ท่านแต่ละองค์ชื่ออะไร
ครับ
ตอนนี้ก็เลย นำเสนอเรื่องนี้ไปยัง กราบท่านเจ้าคุณวัดสุทัศน์ท่านพระพรหมวชิรมุนี
อ๋อ ครับ
คือให้ท่านนะได้เอารูปนี้ไปแล้วให้ท่านว่าจะต้องตั้งชื่อ ให้เป็นกิจลักษณะเพราะว่าเราค้นไม่เจอประวัติศาสตร์เนาะแต่จริงๆแล้วมี
ครับครับ ครับ
ผู้ที่ เชี่ยวชาญทางด้านพระเก่า
ครับ
มาจากจังหวัดจันทบุรี
ครับ
โดยการนำคือผู้ที่เขาศรัทธาเนาะ
ครับ
เขามาดูองค์หลังนู้นนะครับ
ครับครับ
จะประดิษฐานอยู่ที่หอฉันหรือว่าหอสวดมนต์แห่งนี้
เก่าแก่มาก ครับ
เป็นเขาบอกว่าเป็นรอยต่อระหว่าง สุโขทัยกับอ
ครับ
ยุธยาเนาะ
อ๋อ
ส่วนองค์นี
ครับ
้
ขวา
เป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถ
ครับ
ของหลวงพ่อยอด
หลวงพ่อยอด
โบสถ์มหาอุดอยู่นู่นนะครับ
ที่โบสถ์มหาอุดครับ
คือตอนนี้โบสถ์มหาอุดก็คือเราไม่กลัวไม่ปลอดภัย
ครับ
ทางวัดก็เลยเอาขึ้นมาไว้บนนี้ครับผมองค์นี้
เอามาไว้บนวันนี้
กับองค์นี้
ครับ
องค์นี้อยู่ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรม เป็นอยู่ที่ศาลาตอนนี้รื้อไปแล้วเพราะว่า
อ๋อ ครับครับ
หลวงพ่อยอดพอขึ้นเป็นเจ้าคณะแขวงเป็นนายอำเภอองค์แรกของอำเภอหนองแค
ครับ ครับ
เพราะ ถ้าเป็นนายอำเภอแล้วจะต้องมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม
อ่า
สอนบาลีสอนธรรมะนะครับนักธรรม
ครับ ครับครับ
จึงองค์นี้จึงประดิษฐานอยู่ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมแต่ตอนนี้โรงเรียนรื้อไปแล้ว
ครับ ก็เลยเอามาไว้ที่นี่
ก็มารวมกันไว้ที่นี่
นะ ครับ
ก็เก็บกันไว้ประดิษฐาน
คราวนี้ทั้งสามองค์ครับลุงครับ
ครับครับ
องค์ กลางเนี่ยถ้าคร่าวๆอายุประมาณ
เขาบอกมาคนนั้นเขาบอกประมาณ240กว่าปี
246ปี
ครับดูสังเกตดูนะมีดอ้กพิกุลเคยเห็นไหมนู่นนะ
โอ ครับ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 เนาะสวยจริง
เราก็เลยมาลงรักปิดทอง
ครับ
แล้วเป็นสาธุเป็นบารมีเนาะ
ครับครับ
ทีแรกยังไม่ได้ลงรักปิดทองเราดูไม่ออกเอ๊ะจะมีดอกพิกุลไหม
ครับ ใช่ใช่
พอช่างก็คือคนบ้านนี้เนาะช่วยกันลงรักปิดทองดอกพิกุลขึ้นเนี่ยก็ดูนะครับดูเลยเห็นเลย
ครับ ดอกพิกุลขึ้นเลย สวยงามที่ถ่ายรูปไปได้เพื่อนๆดู
ครับผมครับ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 
นะครับ นี่ครับก็สั้นๆนะครับคลิปของเราก็คุณลุงพาผมมาดูผมบอกตรงๆว่าถ้าคุณลุงไม่เชิญผมขึ้นมาผมไม่รู้เลย
ครับผม ครับ ไม่รู้
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยพระตั้ง
ไม่รู้ 240 กว่าปี
246 ปีนะครับผมก็มาไหว้หลวงพ่อยอดสักการะท่านนับถือท่านอยู่แล้วอยากให้เพื่อนๆมา
ครับผมครับ ครับผมครับ ครับ
แล้วนี่คุณลุงพาผมขึ้นมาดูพุทธรูป200 กว่าปีนะครับ
ครับผม
สำหรับวัดหนองปลาหมอนะครับสำหรับวันนี้ช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามนะครับของดีจังหวัดสระบุรีเราวันนี้คุณลุงสมศักดิ์
ครับผม ครับ
ได้พามานะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเที่ยวหาคุณลุงศักดิ์
ครับ ครับ
ถ้าเพื่อนๆมาเจอคุณลุงศักดิ์แน่นอน
เจอครับผม
เจอหน้าวิหารหลวงพ่อยอดลุงสมศักดิ์ให้ข้อมูลอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีให้ท่านมากราบสักการะคุณลุงศักดิ์
อยู่นี่ตลอดนะอยู่ตลอด ครับ ครับผม ครับ ครับ
มาแนะนำหมดทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวจะไปที่ไหนใน
ครับผม
EP ต่อไปขอเชิญชม EP ต่อไปแต่วันนี้ผมได้บุญมากคุณลุงศักดิ์พามาไหว้พระ
ครับครับ ครับ
ไหว้หลวงพ่อยอดแล้วก็ไหว้พระพุทธรูป 200 กว่าปีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ครับผม ครับ200 ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ